เรียนดีมีความสุข การศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ และการศึกษาเพื่อความมั่นคงของชีวิต ภายใต้แนวทางการทำงาน จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน โรงเรียนบ้านพลวง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตหนึ่ง โดยการบริหารงานของนางภูริตาเจริญรำ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพลวง จากนโยบายการศึกษาของพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ที่มุ่งเน้นขับเคลื่อนนโยบายเรียนดีมีความสุข เพื่อยกระดับคุณภาพผู้เรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษานั้น โรงเรียนบ้านพลวงได้ขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติ โดยลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษา ลดขั้นตอนการทำงาน เพื่อประหยัดงบประมาณและเวลา จัดหาอุปกรณ์และสื่อเทคโนโลยีที่เชื่อมระบบออนไลน์ มาใช้ในการดำเนินงาน ทำให้สามารถทำงานได้ทุกที่ทุกเวลา anywhere anytime ส่งเสริมให้ครูจัดการเรียนรู้เชิงรุก นำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน และการสร้างสื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย โรงเรียนบ้านพลวงยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลางในการจัดการเรียนรู้ มีแพลตฟอร์มการเรียนรู้ที่ผู้เรียนสามารถเข้าถึงได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย เช่น TikTok Facebook YouTube โอ บี อี ซี Content Center ทำให้ผู้เรียนสามารถศึกษาค้นคว้าได้ทุกที่ทุกเวลา เป็นการลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง โรงเรียนยังใช้การจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ในการจัดทำโครงงานอาชีพสู่ห้องเรียน การใช้ระบบวัดแววความสามารถพิเศษ เพื่อให้นักเรียนค้นพบความถนัดและความสนใจ ในการวางเป้าหมายชีวิต สร้างทักษะอาชีพ โดยน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในการดำเนินชีวิต เตรียมความพร้อมในการเข้าสู่สังคมได้อย่างมีความสุข เพราะถ้าผู้เรียนมีความสุข ก็จะส่งผลให้เรียนดี มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดี ผู้เรียนสามารถเข้าศึกษาต่อได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และได้รับรางวัลดังนี้ ผลการประเมินพัฒนาการนักเรียนปฐมวัยอยู่ในระดับคุณภาพยอดเยี่ยม ผ่านการประเมินคงสภาพบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยระดับปฐมวัย ผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ และได้รับรางวัลผู้สอบได้คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนน ในความสามารถด้านคณิตศาสตร์และความสามารถด้านภาษาไทย มีผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ รางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น ผลงานประเภทผู้บริหารและครู รางวัลครูชนคนคุณธรรมระดับดีเยี่ยม รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง การประกวดผลงานคลิปวีดิทัศน์ Meditation Clip Contest รางวัลผลการประกวดผลงานที่มีวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ระดับสพฐ.
รางวัลโรงเรียนต้นแบบ ด้านการพัฒนาหลักสูตรปฐมวัย รางวัลโรงเรียนต้นแบบการจัดการเรียนการสอนประวัติศาสตร์เชิงรุก รางวัลโรงเรียนต้นแบบ ด้านการอ่านและการเขียนภาษาไทย โครงการสุขาดีมีความสุข โรงเรียนได้ดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมห้องน้ำให้มีความสะอาดและถูกสุขลักษณะ โดยมีการติดตั้งประตู ช่องระบายอากาศ ให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานและปลอดภัย มีระบบน้ำประปา ระบบไฟฟ้าอย่างเพียงพอ อีกทั้งยังมีการทาสีห้องน้ำและจัดสภาพแวดล้อมให้เหมาะสม การดำเนินการด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา มีการจัดทำแผนการรักษาความปลอดภัย คุ้มครองและช่วยเหลือนักเรียนในสถานศึกษา ปรับปรุงอาคารสถานที่ ปรับปรุงบันได เปลี่ยนหลังคา และซ่อมแซมฝาผนังอาคารเรียนชั้นป สี่ ถึง หก ติดฝ้าเพดาน และทาสีภายในอาคารเรียนป หนึ่ง ถึง สาม แต่ก็ยังไม่เพียงพอต่อการใช้งาน มีการปรับปรุงห้องน้ำ ทารั้วรอบโรงเรียน รื้อถอนอาคารเก่าที่ชำรุดทรุดโทรม ประสานความร่วมมือจากชุมชน ผู้ประกอบการ หน่วยงานอื่นในการระดมทุน เพื่อถมสระน้ำ และปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในโรงเรียน มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดโดยรอบบริเวณโรงเรียน ดูแลรักษาให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน การจัดการเรียนการสอนในระดับปฐมวัย เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา มีส่วนร่วมในกิจกรรมห้องเรียน นอกห้องเรียน ผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการเรียนรู้ ส่งคลิปวิดีโอในไลน์ชั้นเรียน คุณครูนำมาตัดต่อเป็นสื่อการเรียนรู้ เพื่อเผยแพร่แก่ผู้ที่สนใจทางช่องทาง YouTube ทำให้ผู้เรียนเกิดความภาคภูมิใจที่ได้เผยแพร่ผลการเรียนรู้ของตนเอง สร้างแรงจูงใจในการเรียนรู้ ผู้ปกครองมีส่วนร่วม น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเข้าสู่ห้องเรียนอนุบาล การจัดการเรียนการสอนระดับประถมศึกษา เรียนดีมีความสุข เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา มีการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา จัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้ เป็นผู้ลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง ครูผู้สอนมีการพัฒนาสื่อ นำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน และการศึกษาหาความรู้นอกห้องเรียน ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ในการส่งเสริมศักยภาพผู้เรียนอย่างเต็มความสามารถ เพื่อให้ผู้เรียนบรรลุตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ และมีการดำเนินการเข้าร่วมการประเมินโรงเรียน เพื่อรับตราพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับประถมศึกษา โดยมีการยกระดับการศึกษาปฐมวัยและประถมศึกษา ผ่านการเรียนรู้วิทยาศาสตร์แบบสืบเสาะ เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนรู้จักสังเกต คิด ตั้งคำถาม และหาคำตอบด้วยตนเอง
เรียนดี มีความสุข เรียนรู้สนุกร่วมยุคสมัย สามัคคีร่วมแรงร่วมใจ จับมือกันไว้ แล้วไปด้วยกัน ภูมิใจตนเราคนกระทรวงศึกษา ผู้นำพาเยาวชนสร้างสรรค์ ช่วยเหลือเด็กแก้ปัญหาสารพันเราไม่เคยหวั่นร่วมด้วยช่วยกันทั่วทิศถิ่นไทย งานครูคือนวัตกรรมเรียนสอนพร้อมนำเทคโนโลยีสมัย แหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาน่าสนใจอินเทอร์เน็ต ไวไฟ ที่ครูใช้สร้างคน เราสุขใจที่ได้เป็นครู จัดการเรียนรู้ครอบคลุมทุกชุมชน เวลาใดที่ไหนเรียนได้ทุกคนสร้างตำนานของชนครูผู้มีอุดมการณ์ งานครูคือนวัตกรรมเรียนสอนพร้อมนำเทคโนโลยีสมัย แหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาน่าสนใจอินเทอร์เน็ต ไวไฟ ที่ครูใช้สร้างคน เราสุขใจที่ได้เป็นครู จัดการเรียนรู้ครอบคลุมทุกชุมชน เวลาใดที่ไหนเรียนได้ทุกคนสร้างตำนานพ้องชนครูผู้มีอุดมการณ์